ในฤดูฝน ก่อนที่มรสุมจะพัดเข้าปกคลุมประเทศไทย ผมกำลังจะขึ้นรถไฟมุ่งตรงไปยังประเทศลาว เป้าหมายแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งนี้ นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้เดินทางออกนอกเซฟโซนของตัวเองมาไกลมาก ครั้งแรกกับพื้นแผ่นดินที่ไม่ใช่ประเทศของตัวเอง ผมใช้เวลาคิดอยู่นาน ก่อนจะตัดสินใจแบกเป้ออกมาในครั้งนี้ ผมตื่นเต้น ผมประหม่า และกังวลพอสมควร มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับวันที่ได้ออกเดินทางครั้งแรกอีกครั้ง
ตอนนี้เราถึงเวียงจันทร์แล้วนะครับทุกคน โอ้ เราถึงลาวแล้ว สบายดี <laughs> นี่ครับ ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปคือไปตมนะครับ เราต้องผ่านการตรวจคนเข้าเมืองของประเทศลาวก่อนนะครับทุกคน เอ่อมีพาสปอร์ต ไปกรอกพาสปอร์ตนะครับ เจ้าหน้าที่ของประเทศอ่าฝั่งลาวเขาจะให้ใบตัวนี้มานะครับทุกคน
เออ
เราก็จะ
พร้อมเด้อ
กรอกนะครับ
หัวละซาวบาทหัวละซาวบาท
ผมเก็บกระเป๋าแบกเป้ออกจากบ้านอาจจะบ่อยกว่าคนทั่วไป จนไม่สามารถนับได้ว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ผมยังคงมีความสุขกับการได้ออกเดินทางไปเจอสิ่งใหม่ๆ หลายคนบอกว่าผมใช้ชีวิตได้คุ้มแล้ว นั่นคงเพราะมุมมองของคนที่แลกด้วยชีวิตกับการทำงาน ซึ่งถ้าถามใครหลายๆคนที่เสพติดการเดินทางรวมทั้งตัวผม คงมีคำตอบอยู่ในใจว่าการเดินทางที่ผ่านมาคุ้มค่ากับชีวิตที่เกิดมาครั้งเดียวหรือยัง ผมถึงฝั่งลาวในช่วงสายของวัน สิ่งแรกที่ต้องทำคือ หารถเข้าไปยังตัวเมืองเวียงจันทร์ และผมก็ได้แชร์ค่ารถกับกลุ่มน้องๆที่มาจากไทยเหมือนกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ ครับ ครับ ครับผม หวังว่าเราจะเจอที่หลวงพระบางนะ <laughs> ครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ครับ ครับ ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะครับ มาทุลักทุเล
รถสองแถว
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนกีบนะคะทุกคนค่ารถ
ค่ารถหนึ่งแสนอ่ะ
ค่ารถหนึ่งแสนจะบอกว่าภูมิใจมากเลยที่เกิดเป็นคนไทย
ทำไม
<laughs> ไม่พูดยาว
สบายดี ตอนนี้เราเราจะไปหากินข้าวก่อนนะครับ เพราะว่าโรงแรมโฮสเทลเขาให้เช็คอินบ่ายสองนะครับทุกคน ก็ไปเดินเล่นหากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ
เธอดูมันมันตรงนี้มันไม่ไอเนี่ยคือโดดตัวจับกัน
ใช่ รถติดเหมือนบ้านเราเลยอะ
น้ำไผ่
ฮะ
หลังจากที่ผมเก็บสัมภาระไว้ที่โฮสเทลแล้ว ก็ถึงเวลาที่ผมจะได้เดินเล่นสัมผัสบรรยากาศประเทศลาวครั้งแรก จะว่าไปมันก็ไม่ต่างจากบ้านเราเลยนะ คนอุตส่าห์ข้ามประเทศมาตั้งไกล อากาศที่นี่ร้อนกว่าที่ผมคิดไว้ ผมเดินงงๆในซอยหาร้านข้าวอยู่นานพอสมควร ก่อนที่จะได้สัมผัสรสชาติอาหารที่ลาวเป็นครั้งแรก นี่แหละนะที่เขาว่าอะไรครั้งแรกมักตื่นเต้นเสมอ หลายคนที่ชอบความตื่นเต้นอย่างผมเลยมักจะหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตอยู่ตลอด เวียงจันทร์เป็นสถานที่ก้าวแรกของการก้าวข้ามพรมแดนของการเดินทาง นี่อาจเป็นก้าวสำคัญของการเปิดโลกของผมก็ได้ผมเดินกลับมาเช็คอินที่บ้าน หนึ่งเก้าสองศูนย์ Hostel ชื่อของโฮสเทลนั้นน่าจะบอกได้ดีอยู่แล้ว กับความง่ายๆสบายๆในแบบของ backpacker ตอนผมเข้ามาที่นี่ครั้งแรกก็ค่อนข้างประหม่าพอสมควร เพราะที่นี่มีแต่ชาวต่างชาติเข้ามาพักเป็นส่วนใหญ่
โอเคเข้าเขาเหมือนเดิม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือโฮสเทลนะครับทุกคน นี่
ใส่ของ
ว่าจะนอนรวมกันแบบนี้นะครับ ครั้งแรก กับการนอนโฮสเทล ของเรา <coughs> คนละ สองร้อยสี่สิบบาท
สอง สี่สิบบาท
ใช่
ใส่เตียงฉัน
บนล่าง เธอจะเอาอันไหน
มัน
ข้างบน หรือข้างล่าง เลือกเอา เอาบนหรือล่าง
เออข้างบนก็ได้
<laughs> ขึ้นไปดูดู
ยังไม่ขึ้นเลยฉันจะตกแล้วเนี่ย
เปิดไฟนั่น นี่ แบบนี้เลยทุกคน ที่พักถูกมากนะครับ สองร้อยสี่สิบห้าบาท
คืนนอน
ต่อคืน เราก็นอนแค่นี้แหละ
เออ
มันก็โอเคอยู่ในนี้ก็ปิดได้เนี่ย เวลาเธอจะปิด ใช่ไหมหรือว่ามันเป็นตู้
ใช่ ไม่มันเป็นตู้ไง
อ๋อ ก็จะเป็นปิดผ้าม่านนะครับ ดีไหม อันนี้เขาเป็นโฮสเทลระดับ
ระดับนี้
ระดับโลกเลยนะ เขามีตา
ล่ะ
ใช่ เขามีตาโฮสเทลระดับโลกอะทุกคน เราก็เลยจองมาครับ เพราะว่าเราไม่เคยนอนโฮสเทล
ใช่เราอยากลองไง
ไป เก็บกระเป๋าเราก็จะไปเที่ยว กัน ตอนนี้เรากำลังเดินไปประตูชัยนะครับทุกคน ก็
ใช่
เป็นเวลาบ่ายสามแล้วครับ
ไปประตูไทย
ประตูไซ
ประตูไซ
คนลาวเขาเรียกประตูไซ ดูแดด แดดต่างประเทศนะครับ อื้อหือ โคตรร้อนอ่ะ <laughs> เดินจากที่พักไปประมาณ หนึ่งกิโล ครึ่งนะครับทุกคน อ๋อ เดินเล่นไปครับ ก็อยากเดินชมวิถีชีวิตนะครับ ทางไปนะครับดู <laughs> จี พี เอส มาลัดมาแบบ เที่ยวพี่เข้ามาซอยแบบ บ้านเมืองเขาแบบ <laughs> กินอะไรครับ
กินส้มต
กินส้มตำ
กินส้มตำ
อร่อยไหมแซ่บบอ
อร่อยแซ่บ
แซ่บ
แซ่บหลายเด้อ
ประตูไส้ไปทางนี่บอ
ประตูซ้ายไปทางนี้
ขอบคุณจ้า
ไปนี่หรือไปนี่
ทางนี้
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 เดิน
จ้าขอบคุณหลาย
บ๊ายบาย ตอนนี้เราเดินมาจะถึงประตูชัยแล้วนะครับทุกคน นี่ เห็นประตูชัยแล้ว ร้อนมากอ่ะ เหนื่อย ก็เลยว่าจะไป พระธาตุหลวงเวียงจันทร์ก่อนนะครับ ก็ เรากดแอป ไปที่แอปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ InDriver นะครับ ทุกคน ใช้ตรงนี้ใช้แอปนี้นะครับ เรียกรถ เหมือนแก๊ปบ้านเราอะครับ ผมว่าจะไป พระธาตุหลวง สองจุดห้า กิโล สี่หมื่นหนึ่งพันกีบ ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ก็
อะไรหกสิบประมาณหกสิบเอ็ดหกสิบเอ็ดบาท
หกสิบ
หกสิบสองบาท
ตีเป็นเงินไทยหกสิบบาทนะครับ หกสิบเอ็ดบาท เดี๋ยวลองดูครับ ลองดูว่า จะหาคนขับได้ไหม
การเจอกันระหว่างผมกับกลุ่มน้องๆที่นั่งรถสองแถวเข้าเมืองเวียงจันทร์ด้วยกัน ทำให้ผมรู้จักกับแอปแอปหนึ่งที่สามารถมารับส่งผมได้ทุกที่ และง่ายต่อการเดินทางของผมครั้งนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุหลวงเวียงจันทร์นะครับทุกคน เดินทางมา ราคาคนละสามสิบบาทครับ เรียกแกร็บมาถึงแล้ว ก็ พระธาตุหลวงเวียงจันทร์เนี่ย มีอายุเป็นพันปีนะครับทุกคน เป็นวัดเป็นพระธาตุที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของประเทศลาวนะครับ นี่เรากำลังจะเข้าไปดูครับ นี่โอ้โห สวยงาม ดู
เวียงจันทร์ เมืองหลวงของประเทศลาว เต็มไปด้วยปูชนียสถานสำคัญ หนึ่งในนั้นก็คือพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ นั่นเป็นปูชนียสถานอันสำคัญแห่งเวียงจันทร์ และเป็นศูนย์รวมใจของประชาชนชาวลาวทั้งประเทศ ตามตำนานกล่าวว่า พระธาตุหลวงมีประวัติการก่อสร้างนับพันปี เช่นเดียวกับพระธาตุพนมในประเทศไทย และปรากฏความเกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ของดินแดนสองฝั่งแม่น้ำโขง พระธาตุหลวงมีความสวยงามอย่างมากทั้งภายนอกและภายใน และตลอดทางเดินทั้งสี่ด้านรอบๆ พระธาตุหลวงจะมีโบราณวัตถุต่างๆ พระพุทธรูปเก่าแก่วางเรียงรายตลอดแนวให้เราได้ชม องค์พระธาตุหลวงเวียงจันทร์นั้นมีลักษณะสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นมาก องค์พระธาตุมีความสูงถึง สี่สิบห้า เมตร บริเวณใกล้ๆกับพระธาตุนั้น จะเป็นที่ตั้งของวัดทั้งสองแห่ง คือวัดพระธาตุหลวงเหนือ และวัดพระธาตุหลวงใต้
วัดสวยอะเนาะลี พระธาตุแบบสีทองแล้วมันโดนแบบแสงตอนเย็นนะทุกคน สวยมากอะ แต่เสียดายนะครับ เขาไม่ให้บินโดรนนะครับ
ถ้าบินไปตรงนี้กัน
เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวถูกไหม เราจะไปที่ประตูชัยนะครับ เหมือนฝนกำลังจะตกอ่ะ ใช่ครับ
มีเก้าคำคอย จ้า การ
พระนอนอยู่องค์ใหญ่อยู่ตรงนี้เนี่ย
ผมเดินทางต่อมาที่ประตูชัย จุดที่จะบ่งบอกกับทุกคนได้ว่า ผมเดินทางมาถึงเวียงจันทร์แล้ว ประตูชัยในอดีตเรียกว่าอนุสาวรีย์ เป็นอนุสรณ์สถานตั้งอยู่ใจกลางเมืองนครหลวงเวียงจันทร์ ก่อสร้างขึ้นเพื่อเป็นการสดุดีวีรชน ผู้ร่วมรบเพื่อประกาศเอกราชจากประเทศฝรั่งเศส ประตูชัยถูกตกแต่งด้วยงานศิลปะแบบล้านช้าง บริเวณโดยรอบมีลานกิจกรรมการแสดงน้ำพุประกอบดนตรี และประตูชัยนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนครหลวงเวียงจันทร์ไปแล้ว
เรากำลังจะไปตลาดริมโขงนะครับ เดินไปอีก สองจุดสาม กิโลเมตร ไกลอยู่นะ
ไม่ไกล
แต่ว่าเราก็จะเดิน
นั่นไงพี่
ไปเรื่อยๆครับทุกคน
พี่
เพราะว่ามันไม่แดดแล้วเหมือนเมื่อตอนกลางวัน นี่เราอยู่ประตูชัย โอ้โห สวย
ใช่บ้าน
ใช่ บรรยากาศริมโขงนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ริมโขงฝั่งลาวนะครับ นู่นฝั่งไทย มองไปเห็นแต่อยู่ไกลมาก ปกติเราจะอยู่ฝั่งไทยแล้วมองมาลาวใช่ไหม
ใช่ทีนี้เรามองจากลาวไปบ้านเรา
ใช่ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับทุกคน
นึกว่ามันอยู่ใกล้มันไกลอยู่นะเนี่ย
นี่คือตลาดนะครับ ตลาดจะอยู่ข้างล่าง หรือเปล่า
ผมเดินเท้ามาที่ตลาดถนนคนเดินริมโขงเวียงจันทร์ พร้อมกับสายฝนที่เทลงมาต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเรา ให้ได้สัมผัสบรรยากาศดีๆยามเย็นริมฝั่งโขง
ฝนตกอีกแล้ว อ๋อ
เย็นวันนี้คงจะเป็นยามเย็นที่ดีอีกครั้งในชีวิตผม ในวัยเด็ก ผมมักจะมีช่วงเวลาดีๆมากมายในความทรงจำ เรื่องบางเรื่องที่เราเคยมีความสุขมากๆกลับเลือนลางไปเมื่ออายุมากขึ้น ความสุขในวัยเด็กกลับถูกแทนที่ด้วยความคาดหวังของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ จนทำให้ลืมไปแล้วว่าความสุขที่ไม่ต้องคาดหวังเป็นยังไง การนำพาตัวเองมาพบกับโลกแห่งการเดินทาง กลายเป็นการค้นหาจิ๊กซอว์ของความสุขในสถานที่ต่างๆภายในตัวผม ให้ได้ฉุกคิดถึงความสุขที่แท้จริง มากกว่าความสุขทางสังคมที่ถูกตัดสินโดยคนอื่น ว่าสิ่งที่เรามีมากพอหรือยัง
ตอนนี้เราก็เดินกลับแล้วนะครับทุกคน ฝนหยุดแล้ว
ผมเดินเท้าอยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์มากกว่า ห้า กิโล นี่คงเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อตามหาจิ๊กซอว์ในพื้นแผ่นดินนี้ ความสุขการเดินทางคือการได้สร้างความทรงจำดีๆระหว่างทาง จิ๊กซอว์ที่หลายคนตามหาเพื่อเข้ามาเติมเต็มความสุขในชีวิต และในที่แห่งนี้ก็ยังมีจิ๊กซอว์มากพอที่จะสร้างความทรงจำให้กับนักเดินทางอย่างคุณเสมอ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and